สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถตู้สุดหรู VIP นะคะสำหรับสายหรูสายผู้บริหารไม่ควรพลาดกันนะคะ ลูกค้าเป็นคันนี้เลยนะคะกับ TOYOTA ALPHARD ค่ะ 2.5 SC Package ปี 2021 แท้นะคะ ตัวนี้ท็อปสุดตารางเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ราคาโปรโมชั่น 2,999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวฝากไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกนะคะ สวยงามมากๆแบบนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามในช่องของหยกนะคะ จะได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาคือเป็นเอกลักษณ์มากๆเนาะสำหรับตัว TOYOTA ALPHARD นะคะ ลูกค้าดูหรูหรามากๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าลูกค้าเก่าเสริมสเกิร์ตมาให้แบบนี้ยิ่งหล่อขึ้นไปอีกเลยนะคะ ลูกค้าตัวไฟของเขาค่ะจะโฉบเฉี่ยวมากๆเนาะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ3ดวงแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะ Daytime Running Light มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะทางด้านของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ ยังมีกล้องนะคะ อยู่ตรงนี้ด้านหน้านะคะ ให้อีก 1 ตัวด้วยกันค่ะ แต่ว่ากล้องหน้ากล้องเรามีให้ 360 องศารอบคันกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ลูกค้าตัวยางเป็นยางปี 2020 นะ แต่ว่าดอกยางยังแน่น ๆนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แม็กอัลลอยนะคะ ขอบ 18 แบบนี้เลยเช่นกันค่ะ ทางด้านกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ parking อยู่ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันเช่นกันค่ะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารของเขาค่ะ ลูกค้าหรูหรามากๆ ตัวนี้ภายในสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกนะคะ ลูกค้าเป็นกระจกออโต้ไฟฟ้าแบบนี้ 4 บานเลยนะคะ มี central lock ให้นะคะแล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start แบบนี้นะคะฝาหลังpower door แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ หรือว่า อาจจะสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงก็ได้นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็cruise control แบบนี้ปรับความเร็วคงที่มีมาให้เช่นกันค่ะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมนะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าจอนะคะดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์เนาะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเบรกมือเบรกโฮแล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมีมาให้ค่ะ รวมไปถึงตัว Eco Mode ก็มีให้เช่นกันนะคะในส่วนของตัวประตูลูกค้าสามารถสไลด์ปิดเปิดนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะสไลด์เปิดซันรูฟตรงนี้ก็ได้นะคะ มีซันรูฟให้2ตอนด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ที่จะเปิดอย่างที่เราได้บอกไปว่าเป็น โครเมียมแบบนี้ลูกค้าประตูสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ เปิดจากตัวรถแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิด ด้านหน้านะคะก็ได้นะคะ ตัวเบาะของเขาคือหรูหรามากๆ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ แต่ว่าคู่หน้านี่คือแบบหรูหรามากนะคะ มาพร้อมกับหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ สามารถปรับกันได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีจอกลางให้มีซันรูฟให้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัว TOYOTA ALPHARD คันนี้นะคะ ลูกค้าสีขาวมุกแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ มีสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวด้วยกันนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะสามารถแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าทำให้ด้านหลังคือเหลือพื้นที่เยอะมากๆ แล้วก็กว้างมากๆสำหรับไว้ใช้งานเนาะนี่นะคะ ตัวรถคือหรูหรามากๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็น สายรถตู้นะคะ VIP แบบนี้ลูกค้า ตอนนี้หยกมี2คันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าอีกคันนะคะ สนใจนัดเข้ามาดูรถกันหน้างานได้เลยนะคะ ทดลองขับได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวหยกเปิดให้ดูรอบคันเลยนะคะ ว่าตัวรถเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะของเขาคือหรูหรามากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับ สาย VIP สายผู้บริหารไม่ควรพลาดเลยเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจค่ะ ติดต่อเบอร์โทรหยกเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถ add แล้วก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมกันได้เลย พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ